มีนักฟิสิกส์บอกว่าเราสามารถทำให้ไก่สุกได้ด้วยการตบ หากตบมันทั้งหมด 23,034 ครั้ง มันจะสามารถทำให้ไก่สุกได้จริงหรือเปล่า แล้วเราเนี่ยตบมือ 100 ครั้งจากเครื่องวัดอุณหภูมิจะทำให้อุณหภูมิของมือเราร้อนขึ้นด้วยหรือเปล่า เราไปทดลองกัน คิดว่ามันจะทำให้ไก่สุกได้จริงไหม เราจะมาทำการตบทั้งหมด 23,034 ครั้ง จะทำให้อกไก่ตัวนี้มันสามารถสุกได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราจะเริ่มทำการตบไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่มันจะสุก เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 900 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 100นี่คือ 1,000 ทีด้วย 1,000 ทียังไม่มีอะไรเกิดขึ้น mark ไว้ก่อน 1,000 ที mark ไว้ก่อน เดี๋ยวลืม มาเริ่มต่อ ถ้าเรามาทดลอง สมมุติเราเอาแขนเราเนี่ยมาตบ 100 ครั้ง ความร้อนเนี่ยตรงแขนมันจะมีหรือเปล่า 100 ครั้งดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 9 4 9 5 9 6 9 100 โอ้ยแสบ ตบแขน 100 ที มีความรู้สึกว่าแสบทุกคนครับแสบ อันนี้แสบจริงแล้วก็ปวด แต่ความรู้สึกถึงความร้อนมันเดี๋ยวห้องขอนิดนึง มีอยู่นิดนึง ความร้อนมีอยู่นิดนึงแบบว่า เหมือนแบบมันตุบๆอยู่ตรงเนี้ย มันตุบๆอยู่ตรงแขนที่ตรงเนี้ย แต่ส่วนนี้ไม่มีนะ ไม่มีความรู้สึกตรงนี้ว่าไม่มี ก็คือแขนเราก็แถวเนี้ย แต่ตรงเนี้ยมันจะแบบตุบๆตุบๆหน่อยอะส่วนที่ตี100ตุบๆตุบๆหน่อย ตี100ทีอาจจะทำให้เกิดความร้อนก็ได้นะทุกคน สมมติเราตีมืออย่างเงี้ย100ที อาจจะทำให้เกิดความร้อนก็ได้นะ ตามทฤษฎีของนักฟิสิกส์คนนั้นเอาไปตบไก่ล่ะ 20,034 ที โอ้ขนาด100ทีตอนนี้แขนผมยังแดงนะทุกคน แล้วไก่ 20,034 ที มันจะสภาพแดงขนาดไหน หรือว่ามันจะตีแล้วสุกไปเลย 5 6 6 7 8 9 10 1 3 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 4 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 9 10 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 1 000 เคทุกคนครับตอนนี้ 6,000 แล้วนะ 6,000 ครั้งที่ผมจดอันนี้ก็คือกลัวจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้ดูให้ดูสีก่อนตอนนี้เนื้อแห้งเนื้อตรงนี้แห้งแล้วตรงนี้มันจะรังเปียกๆเหมือนเดิมแบบถ้าจุ่มลงไปเนี่ยผมจิ้มลงไปใช่ปะเห็นปะดูถ้าฝั่งนี้นะเนื้อมันจะไม่เหมือนกันอะเนื้อมันจะแบบตรงนี้มันจะแห้งๆอะถ้าอันนี้มันก็จะเปียกๆอะมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าพวกนี้มันไม่เหมือนกันถ้ามองแบบผิวหนังคนอะแต่ผิวหนังคนแก่อะ เราจะมาทดลองโดยการตบมือ อย่างนี้100ครั้งทุกคนดูซิว่าความร้อนเนี่ยมันจะมีในมือสะสมหรือเปล่านะผมมีนี่เครื่องวัดตอนนี้อุณหภูมิของเครื่องวัดตอนนี้มันอยู่ที่ 27.5 นะ 27.3 มันลงมาอีกแล้วเพราะว่าผมเปิดแอร์อยู่เราจะเอาลองกุมลงไปนะเอามือกุมลงไป ดูนะ เอ้ยเอาข้างนี้ดีกว่าข้างนี้ดีกว่าแหมทำไมเราไม่ทำนี้มันง่ายๆขึ้น มาดูนะ30แล้วนะเห็นไหม วิ่งไปเรื่อยๆเลย32 31เอาบีบอย่างนี้ดีกว่าประมาณนี้ นี่อุณหภูมิของผมตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ30 32 32กว่าๆแล้วกันตีประมาณนี้32กว่าๆผมจะลองนะทุกคนครับตบมือ100ครั้งจะทำให้อุณหภูมิในมือเราเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเริ่มแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 9 10 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 900 7 98 99 100 900แล้วเว้ย2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ย 1,000 แล้วนี่ ครบแล้ว 10,000 ร้อยพันหมื่นนี่ 10,000 ทีแล้วนะผมจดไว้อยู่ให้ดูสภาพตอนนี้ก่อน ตอนนี้ไอที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเริ่มเป็นสีขาวแล้ว ให้ดูนี่เริ่มเป็นสีขาวแล้ว เริ่มผิวแห้งทุกคนครับดูให้ผิวแห้งแห้งแบบมันเหมือนตอนเอาอะไรไปเผาอ่ะเหมือนแบบไก่อบผิวข้างบนมันจะแห้งๆใช่ไหมข้างเนี้ยตรงข้างบนแห้งเลยตรงเนี้ยผมไม่ได้ตีนะนี่ให้ดูส่วนไม่ได้ตีนะนี่คือส่วนไม่ได้ตีไม่ได้โดนเลย ส่วนนี้ไม่ได้โดน ให้ดูข้างหลัง แบนเลย แบนเป็นกล้วยปิ้งเลยให้ดูข้างๆนี่ข้างๆนี่ส่วนข้างๆนี่โดนฝั่งนี้โดนเห็นไหมฝั่งที่โดนจะแห้งฝั่งที่ไม่โดนเลยจะเปียก แตกต่างกันอยู่เดี๋ยวกินน้ำก่อนเจ็บคอ ต่อจากครึ่งทาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 62 63 64 65 66 67 68 69 70 7 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 1 92 93 94 95 96 97 98 99 100 100แล้วนะผมแถมให้อีกนิดนึง ลองดูนะทุกคนเมื่อกี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ34กว่าๆแล้วกันเฮ้ยขึ้นเร็วมาก เฮ้ย36 38 39 32ขึ้นถึง34ไหมลองดูละเมื่อกี้มันประมาณ 32.6 กว่าๆนะผมลองเปลี่ยนทิศก่อนเอาตรงแบบที่มันอุ้มมือนี่30แล้ว30แล้วอุณหภูมิขึ้นไหม32 33.2ทุกคนดู 33.3 น่าจะประมาณนี้เพราะว่าถ้ายิ่งผมอุ้มนานเมื่อไหร่อ่ะอุณหภูมิความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นไงแต่การตบมือทำให้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเร็วนะทุกคนแค่100อันนี้คือแค่100ครั้งนะทุกคนครับทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นจะสังเกตได้ว่าตอนแรกเครื่องตัววัดกว่าจะ32ก็ค่อยๆวิ่งอย่างช้าอย่างช้าเลยเครื่องวัดตัวเนี้ยพอเวลาผมตบมือเสร็จปั๊บผมก็มาจับเงี้ยอุณหภูมิมันวิ่งแบบบึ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 บทีเดียวเลยอาจจะด้วยตบมือหรือเปล่าหรือว่าด้วยผมจับแล้วมันมีความร้อนตรงนี้สะสมอยู่แล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่เมื่อกี้พอเวลาผม32ใช่ไหม32ปุ๊บแล้วมันก็ค่อยๆวิ่งไป 2.5 32 เรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่พอเราไปตบมือทำให้มันมีความร้อนเนี่ยดูดิทุกคนมีความร้อนจริงๆนะมันเพิ่มขึ้นแบบนี่34แล้วอะทำให้มีความร้อนในมือสะสมตบไก่ตั้ง 20,034 ครั้งจะทำให้ไก่เนี่ยสุกได้หรือเปล่า7 8 9 8 10 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 9 10 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 100 โอ้15,000ตอนนี้พบว่าไก่มันก็สุกมือก็เขียว ไอ้เหี้ยไอ้เฮ้ยอีกนิดเดียวทุกคนครับตอนนี้แห้งหมดเลย 15,000 มีความคิดว่าตอนนี้นะมันเริ่มแบบแห้งกว่าแต่ก่อนแล้วแห้งแบบดูดิอะให้ดูมันพูดไม่ถูกอ่ะทุกคนมันเหมือนแบบมันไปเรื่อยๆอ่ะมันแห้งไปเรื่อยๆมันแห้งจนแบบมันเหี่ยวดูดิแห้งจนมันเหี่ยวอ่ะตรงเนี้ยตอนช่วงเนี้ยช่วงที่ผมตบบ่อยๆนะทุกคนให้ดูแบบมันเหมือนแบบเปลือกส้มไหมเนี่ย มีอะไรออกมาด้วยเหมือนเปลือกส้มไหมมันทำให้แบบว่าลายมันเยอะขึ้นแล้วมันก็ดูแห้งๆขึ้น 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 92 93 94 95 96 97 98 99 100ทุกคนถึง 20,000 ทีแล้วนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้อีก100 ที 20,000 เหรอ91 20,092 20,093 20,094 20,095 20,096 20,097 20,098 20,099 20,000 20,100 โอ้เชี่ยโอ้ก็จะครบ
ตบจนเบลอเหลืออีก 3,000 ครั้งไม่ได้ตบ ตบจนเบลอเธอบอกแค่เพื่อนกัน
เฮ้ ทุกคนให้ดู 20,100 ครั้งนะทุกคนผมตีเกินมาเขาตีแค่ 20,034 ครั้งก็สามารถทำให้สุกได้แล้วดูว่าสุกจริงไม่สุกจริงนะทุกคนครับส่วนนี้คือส่วนที่ผมตีนะ นี่ส่วนนี้เลย เอาง่ายๆเอาแบบโง่ๆเลยไอ้เหี้ยมันไม่สุกไอ้เหี้ย มันจะมีส่วนที่สมมติอะส่วนตอนนี้นี่คือส่วนที่ไม่ได้ตีนะทุกคนไม่ได้โดนเลยนี่คือส่วนที่ไม่ได้โดนเลยเห็นปะ คน มันยังมีผิวที่นุ่มๆเด้งๆอยู่แต่ส่วนที่เราเนี่ยซัดไปแล้วแห้งกริบเลยทุกคนครับแห้งแบบแห้งๆเหี่ยวๆมันผิวส้มอ่ะอันนี้ไม่ใช่เปลือกส้มนะทุกคนมันเป็นไก่นะทุกคนครับข้างในเลยอ่ะข้างในเลยอ่ะให้ดูข้างในเลยเหมือนเดิมไม่สุกกูทำเหี้ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหาทำได้สัตว์แล้วข้อสรุปสุดท้ายของคลิปนี้มึงต้มเองเหอะแต่ร้อนไวกว่าเยอะเลยไม่ต้องมานั่งตบด้วยไม่เมื่อย